เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม AK ครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Talk with me EP ที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ เราไม่ได้เจอหน้ากันมา 2 สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ งานมันเยอะมากๆนะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะเอาเวลาบางส่วนไปเล่นมอนฮันก็เถอะ แต่ว่าแต่ เวลาตัดต่อของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ คือผมมีซีรีส์มอนฮันสตอรี่ดองไว้เนี่ยอีกครึ่งทางนะครับผมอีกประมาณครึ่งทางเลยที่จะต้องมาตัดกันนะครับ ซึ่งก็กว่าจะตัดในแต่ละ EP เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ถามว่าแบบเอ้ยนานอะไรเข้าไปดูก็ไม่เห็นจะตัดต่อไม่เห็นจะอะไรที่มันแบบดูดีเลย มันใส่ซับนาน <laughs> นะครับ มันใส่ซับนานแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงตอนแรกๆผมจะตัดเยอะนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีที่สุดเท่าที่เคยตัดนะแต่ว่ายอดวิวมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องลงเวลากับมันมากขนาดนั้นก็ได้นะครับโอเค แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่เขาจะลงนะครับผมในวันที่ 16 นะครับผมเดือนกันยานะครับผมซึ่งเกมเกมนั้นนะครับมันก็เป็นเกมที่ผมเคยเล่น และเป็นเกมที่ผมจะใช้คำว่ายังเล่นอยู่ก็ได้ แต่ไม่ค่อยได้เข้านั่นก็คือ Bangdream นั่นเองนะครับผม Bangdream Girls Band Party นะครับเป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบนะ ผมชอบเกมนะครับ คือผมไม่ได้รู้จัก Bangdream มาก่อน แต่ว่าผมมาลองเล่นแล้วผมก็ชอบ ไม่ได้แบบแฟนคลับเป็นคลั่งไคล้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าชอบในซีรีส์นี้นะครับผม ซึ่ง ตัวของ Bangdream เนี่ยก็ได้ประกาศมาน่าจะประมาณปีที่แล้วผมจำไม่ได้นะครับผมประกาศว่าจะมีเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch ขึ้นมานะครับซึ่งในตอนแรกผมได้ยินมาว่าเวอร์ชัน Nintendo Switch เนี่ยจะขายแค่ 600 บาท ผมก็โอเคไม่มีปัญหา 600 บาท ถ้ามันแตกต่างจากเดิมไอซื้อก็ได้นะ แต่อีกแล้ว พอผมกดเข้าไปดูครับ ราคาเกมมันประมาณ 7,000 นะครับผม 7,000 ในที่นี้ไม่ใช่ 7,000 บาทนะแพงไป 7,000 เยนนะครับผมคือขายเฉพาะโซนญี่ปุ่นนะฮะ 7,000 เยนตีเป็นUS ดอลลาร์เนี่ยตกอยู่ที่ 69 ดอลลาร์เลยนะ ตีเป็นเงินไทยก็ 2,100 อ่ะ เฮ้ยมันแพงมากเลยนะเว้ย กับเกมญี่ปุ่น ราคา 2,100 บาท ที่เป็นเกมฟรีในมือถือ แล้วราคา 2,100 มันมีอะไรเพิ่มเติมจากเวอร์ชั่นมือถือหรือเปล่า และที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับ ผมก็พบว่ามีหลักๆ 2 อย่าง คือมันมี demo ให้เล่นนะ ผมก็โหลด demo มาเล่นก่อน หลักๆ 2 อย่างครับ คือ support Joy-Con นะครับผม กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ controller ทั่วไป ซึ่งอ่ะโอเค มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมมี footage gameplay เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวมี footage gameplay ให้ดูนะครับ เล่นอยู่เพลงเดียว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ขอบรรยายไปก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับผมได้ลองเล่นทั้งหมด 3 โหมดเลยก็คือ Joy-Con นะครับผมก็คือใช้ motion control ของ Joy-Con นะครับ ใช้การกดปุ่มนะครับผมกดปุ่มผ่าน Joy Pro แล้วก็อีกอันนึงก็คือ tap บนหน้าจอนะครับ เหมือนเล่นในมือถือเลยนะครับ มาดูอันแรกก่อน Joy-Con นะครับ คือสาเหตุที่ผมสนใจเกม Bangdream ใน Nintendo Switch นะครับจนผมต้องหยิบมาพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าผมสนใจว่าเกมเนี้ยมันจะออกมายังไง คือจะให้เรามา tap เล่นทั่วไปหรือว่ามา กดกับจอยมันก็น่าจะแบบไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่มั้งก็ไปเล่นในมือถือก็ได้ แต่ว่าผมเห็น gameplay trailer อยู่ตัวหนึ่งมันไม่เชิงสิ มันมีคนทำคลิปวิดีโออยู่ใน YouTube นะครับผมเป็น gameplay ของ Bangdream นะ ผมไม่รู้ว่า demo มันปล่อยมาเมื่อไหร่นะ แต่ว่า ผมเห็นเขาเล่นด้วย Joy-Con แล้วผมอยากเล่นนะครับผมผมแบบ เฮ้ย มันเจ๋งมาก คือผมอยากจะเล่นเกมที่มันใช้ motion control ของ Joy-Con ผมก็เลยอ่ะโอเค ไปดูอ่ะ demo มาเว้ยก็ลอง โหลดมาเล่นนะครับ ซึ่งสัมผัสที่ผมได้เล่นผมบอกเลยว่าเล่นยากนะครับผม คือมันอาจจะเป็นที่ส่วนตัวผมอะผมเป็นคนที่มือสั่นนะครับผมคือมือผมเนี่ยถ้าผมถือไว้นิ่งๆอย่างเงี้ยมือผมมันก็จะสั่นอยู่ดีนะ เพื่อนๆสามารถที่จะสังเกตเห็นได้เลย เพราะนั้นในวิดีโอหลายๆวิดีโอที่เป็น unbox หรืออะไรต่างๆเนี้ยถ้าใครสังเกตว่าเฮ้ยมือผมสั่นหรือเปล่าก็ใช่มือผมสั่น จริงๆ สาเหตุที่มือสั่นเพราะผมเป็นอีกโรคหนึ่งมันคือโรคกลัวของใหม่นะครับผมอ่ะแต่เรื่องนั้นช่างแม่งนะครับ พอผมได้ลองเล่นเนี่ยโอเค ด้วยความที่ผมน่าจะมือสั่นด้วยมั้งมันทำให้ motion sensor มันค่อนข้างที่จะเคลื่อนนะครับทำให้บางทีเวลากดแล้วมันแบบ เวลาเราเขย่าจอยอ่ะมันไม่ตรงนะครับผมมันก็เลยเล่นยากหรืออาจจะเป็นเพราะจังหวะของผมไม่ได้เอง อันนี้ผมไม่รู้แต่ส่วนตัวที่ผมเล่นรู้สึกมันยากนะครับผมต่อมาครับเล่นด้วยจอยโปรนะครับผมหรือ
เดี๋ยวชักปลั๊ก
Joy-Con ก็ได้แต่แบบเน้นกดปุ่มเอานะครับกดที่ปุ่มของจอย
คนนี้ ทำผิดกฎครับ เราชักปลั๊กแล้วเราก็ไปเล่นกับคนอื่นต่อ
ในโหมดนี้เนี่ย พอเล่นแล้วนะครับผมมันก็ดีนะคือมันจะแยกอย่างนี้ครับ ทุกๆการ tap หนึ่งครั้งมันจะนับว่าเป็นการกดบนหน้าจอทุกที่
ศิลาในฮาร์ดเหรอวะ เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใช่ทุกที่ดิคือถ้าโน้ตมันเลื่อนมาสมมุติโน้ตมันมีตัวเดียวใช่ป่ะเลื่อนมาตรงแถบถ้าเรากดตรงปุ่มหนึ่งครั้ง
ช็อกเลยเมื่อกี้ ช็อก เฮ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ติด 2 รอบ เฮ้ย เลื่อนไม่ติด 3 รอบอะไรอ่ะ
มันก็จะกด ให้เลยหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าตำแหน่งของตัวโน้ตจะอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดแค่เรากดหนึ่งครั้งมันก็จะกดให้นะครับ
เมื่อกี้ผมเลื่อนแล้วอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่น Bangdream เพราะอย่างเงี้ยแหละคือ
และอันเนี้ยข้อดีของมันเลยนะก็คือโน้ตยาวครับ
ตามท่านเต้บอกเลยเหมือนที่ท่านเต้บอกเลยว่าไอ
โน้ตยาวเนี่ย โอเคถ้าเรากดค้างแล้วเราปล่อยมันก็จะสุดถูกไหม
เขาเรียกอะไรอ่ะ การกดมันแปลกๆอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงจังหวะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นโน้ตยาวที่มันต้องลากนะครับถ้าเราใช้
ไอ้เมื่อกี้ผมลากตามปกติเลยนะเว้ย
จอย อะไรก็ตามเนี่ย เวลาเรากดนะครับ
โอเคเรายังดีนะมีคนฮิวให้เรา
เราไม่ต้องลากนะครับเรากดค้างไว้เลยแล้วเราก็ค่อยปล่อย ซึ่งตรงนี้มันเป็น ความง่ายของการใช้จอยนะครับผมแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะยากไปนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกม rhythm กับ มือถือเป็นหลักนะครับผมเคยเล่น osu บนคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับผมแล้วผมก็เล่นเกม
ไอเพลงส้นตีนเนี่ยพอได้ยินท่อนเมื่อกี้ปุ๊บหลอนเลยอะเฮ้ย what the oh shit เรียบร้อยกู
ดนตรีส่วนใหญ่ก็จะใช้ มือถืออย่างเดียวนะผมไม่เคยใช้จอยเล่นเลยพอผมใช้จอยเล่น ปุ๊บเกิดความไม่ชินแล้ว นะครับอันนี้อย่างแรกเลยกับอย่างที่2 ครับผมใช้
ท่านเต้ไลฟ์ โอ้
จอยโปรของ Nintendo Switch ซึ่งมันมีปัญหาเรื่อง D-pad
ยไป กด ติดกระดิ่งท่านเต้
นะครับผม D-pad ของ Switch เนี่ยมันมี
โอ้ตายเลยกู
2 ปัญหาคือ
เมื่อกี้ใครวะท่านเต้เหรอ
1 มันแข็ง กับ 2 คือกดแล้วมันเลื่อนนะครับผม
มันเห็นแวบๆเป็นท่านเต้
ก็คือบางทีเวลา ผมกดขวาสุดเนี้ยมันอาจจะไปเลื่อนโดนขวาบนหรือขวาล่างก็ได้ใช่ป่ะซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้ปุ่มมันลั่น 2 ที
live stream เหรอเรียบร้อยเลยครับ ใคร live stream นะเมื่อกี้ ผมดูไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปย้อนดูในไลฟ์
นะครับมันก็ทำให้โน้ตมันแบบ
มันมี delay อยู่
กดคาดเคลื่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูในวิดีโอเอาแล้วกันนะครับผมตัด
ขนาด Golden Heart กูก็ตายคิดดูดิ
มาให้ทุกๆการเล่นแล้วนะครับผม
เต็มความสามารถของคุณ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆคือการเล่น
นั่นแหละนะครับ เฮ้ยอยากลองเอาทีมแบบ
ด้วย การ tap บนหน้าจอของ
Legend Phoenix ล้วนมากระทืบพี่โต้
Nintendo Switch หรือพูดง่ายๆก็คือ Touch Screen นั่นแหละนะครับ
ได้ข้อมูลที่ดีด้วยนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยตอนผมเล่น Bang Dream กับมือถือนะ
เอ้ยเมื่อกี้ผมว่าวเองนะ
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ เพื่อนๆเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
โอ้โห
มันจะมีบางครั้งที่
โอ้โห
เวลาผมเล่นไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเคลื่อน
กดไม่ทันเลยอ่ะเมื่อกี้
มันคลาดเคลื่อนอ่ะสมมุติเวลาเราแบบกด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 อยู่ใช่ไหม
กดไม่ทันเลยเรียบร้อยกูตายไม่น่ารอดใครก็ได้ฮิวให้ผมหน่อย
บางทีม
ฮิวให้หน่อั
นกดไม่โดน กดไม่ตรง หรือเรากดตรงจังหวะแล้วแต่ขึ้น great ขึ้น miss ขึ้น good อย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ
แตกอย่างเร็ว
แต่ว่าของ Nintendo Switch เนี่ยผมรู้สึกว่ากดปุ๊บเด้งปั๊บกดปุ๊บเด้งปั๊บเลย คือ delay มันแบบแม่งแทบไม่มีอ่ะ
แตกอย่างเร็วแต่เดี๋ยวขอฝึกไปด้วยแล้วกัน
ซึ่ง
อย่างน้อยเอ้ย
ตรงเนี้ยมันสร้างความแปลกใจกับผมมากเว้ย เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า
สู้ครับสู้เขาครับทุกคน
touch screen ของ Nintendo Switch เนี่ย
ผมจะช่วยกดเป็นกำลังใจให้นะครับ
มันค่อนข้างที่จะห่วยนะครับเวลาผมพิมพ์
เพื่อเป็นการฝึกฝนตัว
search ค้นหาโดยใช้หน้าจอ
สายวันแม่งหลุดรัวๆเลยคอมโบกู
touch screen เนี่ย บางทีผมจะพิมพ์ตัว M อย่างเงี้ยมันเลื่อนไปโดนปุ่มข้างๆอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย touch sample มันไม่ค่อยดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอมาลองเล่นนะครับกับหน้าจอของ Nintendo Switch ในเกม Bangdream เนี่ย เฮ้ยมันกลายเป็นว่ามันดีมากเลยนะ
The fuck that shit
มันดี มากเลยครับ กดปุ๊บไปปั๊บกดปั๊บไปปุ๊บคือมันแทบไม่มี delay เลยอะ
โอเคโอเค
มันไม่ได้บอกว่า Nintendo Switch เนี่ย touch sampling เท่าไหร่นะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยมันไม่อยากอันตรายหรอกนะเล็ก
หรือใครรู้ก็
ฉันรู้ว่านายทำได้นายกดให้มันโดนได้นี่ไงเห็นไหมนายทำได้เลย
บอกผมได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันกดได้ดีกว่ามือถือมากเลยนะครับ
นายจะเกินแล้วโอเค
เฮ้ยเป็นการเล่น Bangdream ที่สนุกมากเลยนะสำหรับผม
ไม่น่าพูดมากเลย บอกว่าเกิน100 combo ได้นะครับ
คือในบรรดา 3 มันอาจจะเป็นเพราะผมเล่นในมือถือมาก่อนแหละพอมาแบบกด
แม่งยังไม่ถึง100 combo เลยนะนั่นนะหลุดอีกแล้ว
tap ใน Nintendo Switch ก็เลยรู้สึกมันสนุกนะครับ ก็ใครชินแบบไหนก็เล่นแบบนั้นละกันนะครับผม
โอ้โห โอเค
แต่ส่วนตัวนะผมบอกเลย
ไหนๆผมก็ตายแล้วเมื่อกี้กูปล่อยเลยนะครับ
ใครที่จะซื้อ Bangdream ใน Nintendo Switch มาเล่นนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหวยาก
ผมให้เหตุผลอยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละ อย่างแรกเลยคุณชอบซีรีส์นี้คุณเลยซื้อ อย่างที่ 2 เลยคือ คุณชอบ การเล่นด้วย Joy-Con กับด้วยจอยอะเนอะปะก็คือโหมด button กับโหมดJoy-Con นะครับ คือแบบอ่ะเราอยากจะเปิดประสบการณ์ อยากจะลองเขย่าจอยดู หรืออยากจะแบบเล่นโดยใช้จอยอย่างเงี้ย ก็ซื้อได้นะครับผมก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นสายที่แบบเล่น เกมโดยที่แบบใช้ปกติก็เล่นกับมือถืออยู่แล้วไม่ค่อยถนัดจอยหรือเล่นแบบ Joy-Con ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมไปเล่นในมือถือเหมือนเดิมเถอะเพียงแต่ว่าถ้าตัวเต็มของ Bangdream มาเนี่ยเดี๋ยววันนั้นเรามาว่ากันอีกทีว่า มันจะมีอะไรเพิ่มเติมให้ไหมสำหรับคนที่ซื้อใน Switch เพราะว่าผมพูดตามตรงให้ผมจ่ายเงิน 2,100 บาทกับการที่ได้แค่ Controller Support กับ Motion Sensor Support เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับคือกูก็ไปเล่นแท็บในมือถือเหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้ามันโอเค ถ้ามันมีระบบให้มีของรางวัลมีนู่นมีนั่นให้สำหรับคนซื้อในสวิตอย่างเงี้ยถ้ามันคุ้มค่าคุ้มราคาอันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนที่เกมเปิดนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับผมของผมที่มีต่อ Bangdream นะก็คือ Bangdream เนี่ยมันเป็นเกมที่เราต้องเติมตังค์เพื่อที่จะเปิดกาชาเล่นอีเวนต์เปิดกาชานู่นนี่นั่น แล้วในสวิตมันจะมีเหมือนกันไหมแล้วถ้ามีเหมือนกันเนี่ย มันผมไม่รู้สิคือ นึกออกปะเราเสียเงิน 2,100 ในการซื้อเกมแล้วเรายังต้องเติมตังค์เพื่อเปิดกาชาอีกอะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโอเค 2,100 นี้เราได้เป็นอะไรดีตั๋วการันตี4ดาว2ใบหรือตั๋วเลือก4ดาวใบหนึ่งตั๋ว อะไรพวกนี้ถ้ามันได้ของที่มันคุ้มค่าราคาค่อยว่ากันแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อะไรเพิ่มเติมมากนอกจาก controller support แล้วก็ ตู้กาชาก็ยังมีเหมือนเดิมเนี่ยผมก็ไม่รู้สิรู้สึกว่าไปเล่นในมือถือคุ้มกว่านะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสำหรับ Bangdream ใน Nintendo Switch นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับใครมี Nintendo Switch นะครับสามารถไปลองโหลด demo ของ Bangdream มาลองเล่นก่อนได้นะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยฉันชอบเล่น Bangdream แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันถนัดจอยหรือเปล่าไปโหลดได้นะครับอยู่ในโซนญี่ปุ่นนะปรับ store ของเพื่อนๆเป็น Japan นะครับผมแล้วก็เข้าไปโหลด demo เล่นกันได้เลยนะครับ search ว่า Bangdream เดี๋ยวก็เจอแล้วนะครับผม อ่ะประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอนี้กันแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผมจะพยายามลงคลิปออกมาให้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับผม stream อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันในช่วงนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้จบแล้วนะครับหลังจากนี้จะเป็น gameplay ของทั้ง3เวอร์ชันนะครับผมทั้งการใช้ Joy-Con จอยโปรและก็แท็บบนหน้าจอนะครับผมก็เป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปรอติดตามกันแล้วกันเนาะโอเค part นี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่า โอ้ เล่นยากเพราะว่า motion น่ะ ขยับนิดเดียวเนี่ยมันก็ติ๊กแล้วครับโอ้เล่นยากครับเล่นยาก แต่ถามว่ามันเพลินไหมมันก็เพลินดีนะเดี๋ยวผมจะลองตั้งมือดีๆนะครับผม แต่มือมันต้องขยับตลอดเวลาไงอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่น Expert นะครับคือเพลงนี้ผมเล่น Expert ได้แต่ว่ามันจะมีพวกบางเพลงที่แบบว่าพวกแบบเพลง27อ่ะผมจะเล่นไม่ค่อยไหวนะครับไอ้นั้นในมือถือนะ
見てて、
อันนี้เดี๋ยวมาลองดูแบบว่าใน
私たちの本気。
Joy-Con นะครับผมว่าเป็นไงนะฮะ เอ้ย ไอเชี่ย อันนี้ผมงง คือปกติผมเป็นคนที่ touch เล่นไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ touch เล่นไม่ดี คือ Nintendo Switch เนี่ย เวลา touch แล้วมันไม่ค่อยดีนะ ผมรู้สึกมันไม่ค่อยตรง แต่ว่าอันเนี้ยดีเลยอ่ะ เออ ทัชดีทัชดีกว่ามือถืออีก ผมว่าทัชดีกว่ามือถืออีก เออ แปลกนะ เดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วว่าไอ้ touch sample มันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเจ๋ง เออ แต่ว่าเจ๋งนะครับ เล่นเล่นด้วย touch สนุกสนุกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ Bangdream เนี่ย ผมจะใช้เป็นข้อเสียเดี๋ยววะ คือ เกมมันเติมตังค์อ่ะ เออพูดงี้ดีกว่า เกมมันเป็นเกมที่เราเล่นปกติก็ได้ เราเติมตังค์ก็ได้ เติมตังค์เพื่อสุ่มกาชา นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าในเวอร์ชันสวิตเนี่ย มันน่าจะต้องมีเติมตังค์เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะทำยังไงให้แบบมึงนึกออกปะจ่ายตังค่าเกมไป2,000อ่ะ มันต้องได้อะไรมากกว่าคนเล่นในมือถือปะไม่งั้นคือ ก็ไปเล่นในมือถือก็ได้ มือถือมันฟรี ถูกปะ เออ นั่นคือแบบจะบอกว่า อ๋อ ซื้อในสวิตมาจะเล่นจอย โอเค ถ้าคุณถนัดอย่างนั้นก็เชิญ แต่ว่าอย่างส่วนตัวผมแล้ว ผมว่ายังดีกว่า ผมว่ายังดีกว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยผมเล่นในมือถือก็ได้ ถูกป่ะ เออ ผมจะมาต่อจอยผมก็ไม่ถนัดนะครับ เล่นด้วย Joy-Con มันก็แตกต่างดี แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่า แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่แม่นอ่ะ เออ ว่างั้นดีกว่านะครับผมบางทีผมขยับนิดเดียวมันก็ไปแล้วอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็เอาเป็นว่า แล้วแต่คนดีกว่านะครับ แล้วแต่คนดีกว่าว่าใครที่อยากจะซื้อ Bangdream มา อยากจะเล่นด้วย Joy-Con หรือว่าอยากจะเล่นกับจอยโปรหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ละกัน แต่ว่าถ้าใครที่ อยากจะเล่นเฉยๆนะครับผมแบบเล่น Bangdream ในมือถืออยู่แล้ว อยากจะซื้อในสวิตมาด้วย ถ้าอยากจะแบบโอเค ฉันไม่ได้เล่นแบบ ฉันจะเล่นแบบว่าถอดหน้าจอมากดนั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองดู รอดูว่าเกมเต็มออกมาแล้ว มันจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจาก แค่นี้ <laughs> นึกออกปะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผม